ล่มมากเลยว่าคนรับตาไหมขนตาสะพรึงมาก
อุ้ยวันนี้มาดามมาเต็มเลยใช่ไหม
วันนี้ทำไมสวย บุ ย
มึงของมึงนะ
บุย
โอ้โห ไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้
นำไม่ได้
เออเจ้าขึ้นมาแบบโอ้โหอลังการ
โอ้ย ระดับฉันบอไซเดอร์จ้า ของปลอม
เลิศมากค่ะหญิงเลิศเลิศค่ะหญิง
บอเดอร์บอไซเดอร์ของปลอมค่ะ
คอยบ่เสือค่ะ
บ่ ไอ้มันขั้นบอกค่ะ
บอคันค่ะ
ขั้นบอกค่ะ
ของปลอมฉันใส่ไม่ได้นะคะฉันคัน
โอ้โห
โอ้โห แรงมากหญิง
บาสเอาผาเสร็จหนาบุกหลามาเป็นเสือพี่
โอ้ยพี่น้องไปขอนั่งจังสีเนี่ย
นี่ ตำแบบเซ็กซี่
โอ้โห มาดามเต็มโตเลยวันนี้พี่น้องค่ะ
เขาคือกะใส่มาดามตำมะฮุ่งให้กิน
สวยปะคะ
ใส่โหลด
ปานนันสิมาใส่เฮ้าไปยกขยะแม่พี่น้องเอ้ย บันเพิ่นน่ะนะข่อยบอกว่า
อุ้ยมังสุดสันแน่นอนสัน
ก็นั่นแหละข่อยบอกว่าพี่นายก็คือบอกขยะไปทิ้งน้ำอุ้ยไผชิยกเซยสันเพิ่นว่า
อุ้ย เออ
ข่อยฮู้ว่าเจ้าคิดว่าอุ้ยหัวอีแม่
คือหัวเนี่ย
ข่อย
หัวอย่างหนึ่ง
คือขางไอ้นี่เนาะนี่แม่
อุ้ย
ช่องคอยสีแดง
ติดเอาเลย
ตึ๊ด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 
โอ้ยเฮีย
เอาแบบอันนี้แหละตามไปด้วยหลับตากระพริบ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 
อือหือ
ยังเกาะนกยังเกาะ
นกเขาแมว
ไม่
มั่วนก
นกโกงจุกเออ
เสียง นกหัวจุก
จุกมริก
อ่ะ
เออ
ริก ดินกระดกพี่น้องริกริก
มาเลยค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ตำซั่วหอยเชอรี่
อุ้ยมันนี่
กับ
Sorry
พี่น้องเอ้ยขอบอกว่าให้เอาขยะ
เดี๋ยวเราเอาลิกๆไม่กันอ่ะ
ริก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 
ซี
อุ้ย ไอ้ข่อยบอกว่าพี่นางเอาขยะไปทิ้งกันเด้อเพิ่นบอก ความคิดเพิ่นได้ว่า ไอ้ อหย่างนะ ฉันใส่สุดงามปานนี้ใส่ฉันยกขยะทิ้งเพิ่นว่าบู๊ยปานนั้นคนเลยว่าเจ้าคือกาใส่มาดามไปยกขยะทิ้ง เว้าซะเถาะขนาดว่าท่านได้เป๊กเด้
อย่า
เอาที่
เมื่อวานผู้ใดเผาฉันมากเลยหญิง สองคนนี่แหละเอาลูกกับลูกอัป
บ่ค่อย
ฉัน
ปี
ได้บอก
อาทรยศ
ข่อยบ่ได้เผาเจ้า
บ่ค่อยได้บอกเลยเดี๋ยวล่ะ
บอยบอกว่าบอยเดี๋ยวเบา ไม่เบาเลย
มาเลยค่ะพี่น้องคะ
เอาเฮาบ่ได้เผาเฮาเว้าความจริงเนาะตื่นขึ้นมากันนี่แหละ แง่งละ
จะไม่ได้ลูกใครนั้นไปได้สิ
ลูกอีนั่นลูกอีนี่
เอาว่าได้เว่าพาดพิงผู้ใดเลยอย่าเบาอย่าเบาอันนี้บ่แมนค่ะ
ลูกอีนั่นเป็นจังซั่นลูกอีนี่เป็นจังซี่เพิ่นว่าซั่น
มาค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับครอบครัวน้องเฟิร์นน้องฝน channel ค่ะรับชมอยู่อำเภอใดจังหวัดใดคอมเมนต์ด้วยค่ะมื้อนี้มาสาวทอดมาดามทอด
สู้อีกก็แก็บกับแก็บ
ข่อยคือคิดอย่างนี้ <laughs> ในหัวหอยแต่ว่าข่อยสิยำมึงได้สิขาด
บู๊ยพี่น้องเอ้ย
ถ้าแมนผู้ใดเขาดัดเขียวเนาะ
แค่ข่อยไอ้อีหยังนะข่อยหั่นแหมข่อยหูซึกได้เลยว่า หยาบหยาบคือคนซื้ออะนะ
กับ
ไผซื้อแสดงว่าเพิ่นซื้อได้นี่ มาพี่น้องมาจวดเด้อ
น้ำล้นน้ำล้น
น้ำล้นน้ำล้น น้ำล้น
น้ำไฟล้น
ปิดน้ำเห็นไหม
นก
เสียงมันหนุก
เออ
โอ้โหเบา
เมื่อคืนเป็นแมงงวกเอิญกูแมงเสือสู
กูเมา
คอยลองก็ดู
กิน แซ่บแซ่บมาพี่น้องเด้อ
หมาดเจ้าคือแถวะ คอยก็นี่ละ คอยบอกยังดอกหมากมาก
ทางนี้ยิบ
มันบ่หันนัด มันสิเปื้อน
เจ้าจะสมาดัดจริตอยู่นี่ได้หญิง
บ่มีใส่คือเขาจะบอก
เนาะ จ้ะติดตอดมายืมเลยเด้อ ผัวจมอีกแล้วแม่หมู่บ้านผัวว่าหยังเกาะ เวียกงานการมาสั่ง
รายได้ฉันรายได้ของฉันน่ะตั้ง10 เหรียญเด้ได้ตั้ง10 เหรียญ้
อุ ยเป็นตาภาภูมิใจจ้ะ มั่นใจเจ้าของว่าเป็นอย่างดอกค่ะพี่น้องค่ะ
เห็นปะ
อุ้ยหอนทองกับฝากได้ปะพี่น้องเอ้ย
เราทอดกินหอยอันใหญ่ๆเนี่ย
ข่อยฟิวขาดย้อนเรานี่แหละบ่ไหวแล้วบ่เอาแล้ว รุดเบิดไปเบิดทุกอย่างเลย
หัวเป็นมาแก้วคู่น่ะ
บอส
รักชีวิตอย่าคิดสู้เล่านะคะ แต่สาวทอด
แต่สาวทอดภาพตัด
สาวไม่สาวทอดไอ้
กีแจงเงี้ยวเฮียกันมาแล้วสาวทอด
สู้ค่ะ
แซ่บเบอร์ หงามันบ่ไหลไปหุ่น ยก
ก็บอกว่าผู้ใดกินคุกนี่ช่วง
หัวหมกหอยมันกับคักโพดพี่น้องค่ะน้องเฟิร์นกับบ่ตัดมา
พูนสาวทอดเฮ็ด
ย่างไหมพี่น้องคะ
พอดีสาวทอดเป็น หญิงแกร่ง ยอดนักสู้ ก็ได้สู้กับมันได้เนาะค่ะ
เจ้ามือนั้นจูกับ
แต่เผอิญมื้อนั้นไอ้เสือกสู้กับบัดทีนี้สู้มัน
ไปนอนอยู่ข้างถนน
เจ้าเขาแล้วก็เอาไปขึ้นเขา หูไปล่านะ4 โมง5 โมงแรกนะขึ้นมาก
คนหูเบิดเมียเจ้าของ
เศร้าก็เศร้า เบิดมือเบิดเว้น
เพื่อนบอกว่าหลังไม่เมียมึงบอก
เพิ่นเศร้าไปยางห่างไหมพี่น้องค่ะ
สาวทอดรับจบอีเนาะ
มาหยาบดอกฮือ
แม่นบ่
สาวทอดหยาบกว่านี้
แม่นดอกบ่ไตปานใดก็ยัดเยียดให้เฮา
ค่ะ
ถอดบ่ได้เด้บัดทีนี้
เอาไปจำไหม
มันแน่น
เอามาซื้อเรากินเฮา
มันจำอะไรตี
อย่าสิเผากันข้างหลายมือหลัง
ข่อยบอกแล้วตัวเจ้าอย่าพลาด
แต่ฉันเมาไหมหญิง ฉันแห้งไหมอย่างก็
ถ้าเจ้าพลาด มีแต่คนเหยียบเด้อค่ะบ่มีคนเขาบ่ยางขามนะข่อยบ่ยางขามเนี่ยข่อยเหยียบไปเลย
เอาตีนถืบเลยบอกอุ้ยแรงมากนะหญิงนะ
เขาเอิญมาอย่างนะ
หยอกกันซื่อๆได้อพี่น้องเอ้ย
เพื่อนประกาศบอกเลยเขาว่าเพื่อนกับเมียนี่ใช้บ่ดี รู้ว่า
เขาก็ว่ามารยาทบ่มี ฉันบ่มีมารยาทตรงไหน
อันนี้แมนอยู่
บ่ดีตรงไหนคะ เอาปากกามาวงสิคะ ลูกสาวหลักของห้องอ่ะ
เขาว่าไอ้เอียงนะ คลิปจังสี่ก็มีคนเบิ่ง
เอา
เอา
จ้า
ก็ขอบคุณค่ะก็สำหรับไอ้ก็ขอบคุณสำหรับไอ้ที่เขามาชมคลิปสาวทอดเนาะค่ะ
อืม
จนจบแหม
จนสาวทอดได้เงินเนาะ
อืม
โอ้ยข่อยเผ็ดข่อยยกก่อน
ยอมรับว่าเผ็ดอีหลีมันคือสิเป็นกระแสบเนาะหิวมันจะใส่
เขาสอบไปกินแล้วหญิง
ข่อยก็หิวแต่แนวเดียวนั่นละ
ว่าบอกไว้ไง
น้องยังไง
เอาเนาะ
เอาเนี่ยทำยังไงเนี่ยเพิ่นเผ็ดหรอกพอแล้วอือ
อืมอืมแล้วสำลักด้วยล่ะโอ้ยเสียงสูงขึ้น
ปุ่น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 
บังไฟขึ้น
ว่าถ้าเป็นมาดามหนูกินยังสีเพิ่นกับคอล่าเลยเด้อ
กินยังไงให้เพิ่นแสบน้ำก่อนง่ายนะลูก
ขี้มูกขี้ตายน้ำยาอยู่
เอาคุณนางปิดคลิป
เอา
อิ่มเนาะ
เสื้อขี้มูกยัง
เฮ้ย
โจะเอาตากูซะสัวกูอามึงเลยนี่
เป็นอาร์ตกูซะ
เออ
ถ้าไม่ได้ต่อยเฮามือนึงนี่สินอนหลับบ่นั่นนั่นนั่น
มาเด้อค่ะ เออ มาเด้อค่ะ
พี่น้อง
พอแล้ว
ถ้าผู้ใดมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้
เผ็ด
ขอบคุณน้องเฟิร์นน้องฝนค่ะ
เออกำลังสิบอกว่าสาวจอด
สำหรับว่าจาแดนที่บ่สุภาพก็ขอโทษเทศอาเนาะค่ะ
โยนให้อาโยนให้อาเบิด
สำหรับมื้อนี้น้องเฟิร์นแม่นุชกับอาทอดกันลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย